เดี๋ยวเราจะมารีวิวกาแฟเซเว่นที่ฮ่องกงนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนที่ไทยไหม สั่งอะไร
พี่จะเอาร้อนจะเอาน้ำแข็ง
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวกินอีกแก้วหนึ่ง
มันเย็นอยู่แล้วกูไม่อยากกินเย็น
ดูดิที่นี่แบบของกินเต็มเลยเซเว่น ลูกชิ้นเหรอ
เออ
ไส้กรอก ติ่มซำ ไม่มีหลอดเหรอ
มันเป็นยกกินเลยอ่ะ
เปิดยัง โหน้ำแข็งก็ให้น้อยไป
ขา ไม่กินน้ำแข็งกันเอาจริงๆเราไม่กินเครื่องดื่มเย็นกันที่เนี่ยยกเว้น
อืม อร่อย
คนจีนมันไม่ค่อยกินอะไร
อร่อย แต่ราคา18 เหรียญ
ไม่ถึงเดี๋ยวพี่ให้ด้วยมันรวมกัน
อ้าว อ๋อเหรอ
ของเองน่าจะ10อ่ะเพราะว่าไอ้นี่มันจะแพงกว่ามันไม่จะใส่
เหรอเออดีสิเงี้ย นี่ รอดแล้ว เพราะที่นี่กาแฟแก้วหนึ่งไม่ต่ำกว่า50 ดอลลาร์ฮ่องกง เกือบ250 บาท ไปแล้ว